สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมาตามโอ๊ตและวันนี้พิเศษนะครับ โอ๊ตจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดโคราช เอ๊ะจังหวัดนครราชสีมา หรือว่าใครที่รู้จักกันก็คือโคราชนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่โอ๊ตเนี่ยเวลามานะครับก็ จะมาได้แค่มากสุดตรงปากช่องหรือเขาใหญ่ ก็มาทำกิจกรรมให้กับบริษัทนะครับ แต่ไม่เคยมาโคราชเลย และนี่นะครับก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะมาโคราชมาบ้านแฟนของโอ๊ตนั่นเองนะครับ วันนี้ใครเนี่ยที่ไม่เคยมานครราชสีมาเลย บอกได้เลยว่า มันต้องผ่านปากช่องใช่ไหมปากช่องเสร็จปุ๊บก็มาสีคิ้วสูงเนินและที่สำคัญครับผมข้างทางนะครับ ก็เราก็จะได้รับชมธรรมชาติเป็นเขื่อนเขื่อนอะไรนะ เออเขื่อนอะไรสักอย่างนี่แหละเนี่ยอยู่ข้างๆนี้นะฮะแล้วก็ข้างๆอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเขายายเที่ยงนะครับ เขายายเที่ยงก็คือจะมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรกังหันลมใช่ไหมแต่วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะปิดนะครับ ยังไงแล้ว เรานึกถึงโคราชแล้ว เราก็ต้องนึกถึงย่าโมด้วย แล้วเราก็จะพาไปเที่ยวนะครับ บ้านแฟนของโอ๊ตกันนะครับ จะสนุกแค่ไหน จะมีอะไรดีๆบ้างที่โคราชนะครับ ฝากติดตามในรายการมาตามโอ๊ตจ้า ทุกคนตอนนี้ถึงคอนโดแฟนเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็ จะขึ้นไปแต่ว่า เราไม่บอกนะ ว่าเรามาถึงแล้ว เราไปเซอร์ไพรส์กันเลยดีกว่านะครับไปเดี๋ยวขึ้นไปหาแฟนกันครับ ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปเคาะประตูหน้าห้องกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ไม่ได้บอกนะว่าถึงแล้ว เดี๋ยวดูหน้าเขาจะเป็นไงนะครับ เซอร์ไพรส์
มาหาใครครับ
อะไรนะครับ มาหาแฟน แฟนอยู่ไหมอะ ถึงแล้วนะ
เอาโควิดมาด้วย
เซอร์ไพรส์ไหม
ไม่เซอร์ไพรส์
เหรอ
ฝนตก
ไปกันนะ และนี่คือมื้อแรกของเรานะครับผมวันนี้ฮะ อันนี้นะจ๊ะ คุณครูเอก พามากินชาบูใกล้คอนโด เขาว่าอร่อยมากเลย อ่ะ กล้องอยู่ตรงนี้ ทำไมถึงพามากินตรงนี้ครับ แบบ ตับชอบกินตับเหรอ ไม่ตอบถามว่าชอบกินตับเปล่า โอ้ยอะไรของคุณเนี่ย น้ำจิ้มมันไหนอร่อยสุด
น้ำจิ้มอันนี้ เพราะเอกชอบอะไรแซ่บ
ขี้โม้ราคาคุยตลอด อะไรอ่ะ อ๋อว่าเอาไม่ได้ไปนี่ล่ะ ชาบูไม่ใช่เหรอ
ๆไม่เอา
เชิญไว้อันนี้แซ่บเนี่ย หืม เมื่อกี้ชิมไปแล้ว อยากได้ข้าวเปล่าเลยอะอืมกินเลยบ้าบอ
อืมข้าวเปล่าร้านนั้น
อ้าวอืมอร่อยอ่ะ ค่ะโอ้เอาน้ำจิ้มเนี่ยคลุกก็จบแล้วเอาน้ำจิ้มเนี่ยคลุกก็จบแล้วน้ำจิ้มเนี้ยดีนี่ไงน้ำจิ้มยำจบครับฮะ
นุ่มมากเดี๋ยวมันจะไม่นุ่ม
กินเสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะนั่งมอไซค์ไปเซเว่นอีเลฟเว่นคุณชายปุ๊อร่อยมาก
อืมร้านไหน
วะร้านนี้ ชื่อร้านอะไรนะ
ชาบูกริลครับ
ชาบูกิว อร่อยเหงื่อแตกอ่ะ เดี๋ยวเราจะแว้นกันนะจ๊ะฝนตกปุ๊บแดดออกปั๊บ
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนปากตะไคร้จะบ้าหรือไรคนผีทะเล
ไปเลยยัง ตอนท้ายผู้บ่าวอุ้ยไอติมไผ่ทอง เอาไอติมไผ่ทอง <laughs> ไม่ไปเซเว่นแล้ว กินไอติมไผ่ทองแทน ไอติมสิบห้าจ้ะ
ครับผม
อ๋อเป็นถุงอย่างนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ได้แล้ว โอ้มีรถอย่างนี้ด้วยเหรอ คุณดูดิ อยากกินแล้วอ่ะมันละลายอ่ะ
กินเลย
คอย เป็นหลานย่าโม อยู่เมืองโคราชสุโข ไม่ใหญ่โต แต่ก็พอตัว